สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับร้านม่านแสงมงคลนะครับ จะพาทุกคนไปติด ม่านปรับแสงกันนะครับ ที่ ประชาชื่นนะครับผม ยังไงเดี๋ยวจะเอาผลงานมาให้ชมกันนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ
Wow. Wow.